คุณครูขออนุญาต record นะครับ เมื่อเราพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำการทดลอง วันนี้สิ่งประดิษฐ์ที่เราจะทำคือ เครื่องกรองน้ำ DIY ว้า
เย่ เย
ว
้
เอาละครับเด็กๆครับนะวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะครับ เด็กๆลูกการทดลองนี้มีน้ำมีมีดนะครับ ฉะนั้นหนึ่งเลย เมื่อมีน้ำก็ต้องอาจจะก่อให้เกิดความสกปรกได้ ฉะนั้นรักษาความสะอาดนะอย่าทำบนที่นอนนะลูกสองมีมีด กรุณาดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ ในกรณีที่มีอันตรายเกิดขึ้น คุณครูไม่สามารถที่จะ ใช้ประตูมิติข้ามไปได้นะครับลูกๆนะแนะนำให้ผู้ปกครองตัดขวดให้ หรืออาจจะใช้กรรไกรเด็กๆบอกว่าขวด ใช้กรรไกรตัดครูตัดยังไงล่ะครูตัดไม่ได้หรอกตัดยากมากเลย เราต้องฉลาดกว่ามันลูก ให้หนูเปิดฝา บีบขวดให้แบน นี่ตัดได้แล้ว โอเคไหมแก๊บแก๊บแก๊บนะลูกนะ อ่ะมา
ผม
อุปกรณ์ในการทำเครื่องกรองน้ำของเราในวันนี้ประกอบไปด้วย
ก็
1 ขวดน้ำครับเป็นขวดพลาสติกแนะนำให้เป็นขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ อย่าใช้ขวดเล็กนะ แต่ถ้ามันไม่มีขวดใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครตัดไว้แล้วก็ตัดไป ขวดน้ำของเราตัดเป็น2 ส่วนนะครับ ครูแนะนำว่าแบ่งให้มันเป็น4ท่อน นี่แบ่งไปก่อนเนื้อปุ๊บตัดตรงนี้ นะส่วนนี้เนี่ยเราจะเอามาเป็นอุปกรณ์รองรับน้ำส่วนนี้เราจะเอามาทำเครื่องกรองน้ำคุณครูจะตัดขวดนะครับ ไว้ก่อนเลยนะ อันตรายนะครับ ระมัดระวังด้วยนะ ระมัดระวังด้วยนะลูกนะ ตัดเสร็จแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วครับ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เก็บมีดคัตเตอร์และกรรไกรของเราออกไปเลยนะครับ ตัดแล้วปิดฝาไว้ก่อนนะ นี่มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ได้นะครับอ่ะ ขวดน้ำต่อไปครับ เราจะมาดูที่ไส้กรองของเรา ไส้กรองของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับ ไส้กรองของเราประกอบไปด้วยสำลีครับ นะสำลีหรือใครจะใช้นุ่นก็ได้ หรือถ้ามันไม่มีจริงๆคุณครูก็แนะนำเป็นผ้าขาวบางเนาะแต่ว่าใช้สำลีน่าจะดีที่สุด
ครูครับผมมีสำลีเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรลูกจะเป็นแผ่นเป็นก้อนเป็นกลมเป็นแบบไม่มีรูปร่างลักษณะยังไงก็ได้ลูกแต่ครูอยากได้แบบเป็นแผ่นๆแต่ในเซเว่นแถวบ้านครูไม่มีนะ ต่อมาครับทรายนะคราวนี้ทรายคุณครูจะใช้เยอะหน่อยเพราะขวดของครูใหญ่เนาะ นี่ทรายครับ ต่อมากรวดนะเสียดายจังเลย คุณครูทำกรวด อันนี้กรวดเล็กนะ ส่วนนี้กรวดใหญ่ นะครับ จริงๆครูมีกรวดขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกด้วยนะ แต่ว่ามันหมดคุณครูไป ไปขอเข้ามาได้นิดเดียวจริงๆคุณครูใช้ขวดแบบนี้ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรลูกครูก็เลยเปลี่ยนเพิ่มปริมาณทรายนะครับแล้วก็ปริมาณกรวดเล็กเห็นไหมเราสามารถเอามาดัดแปลงได้และอีกหนึ่งสำคัญ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่แนะนำให้มีจะดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนนี้มันจะช่วยในการดูดซับกลิ่นและเป็นคุณสมบัติของมันนะครับนั่นก็คืออะไรลูก ตะกร้าไงครู
แผ่นแผ่น
ไม่ใช่ตะกร้าลูกถ่าน นะอันนี้ถ่านนะลูกนะ บางคนบอกตะกร้าไม่ใช่ตะกร้านะลูกอันนี้ถ่านนี่คืออุปกรณ์ของเรานะ นี่คืออุปกรณ์ของเราคุณครูพักอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ มาอุปกรณ์ของเราทวนอีกหนึ่งครั้งอุปกรณ์ของเราคือมีขวดพลาสติกนะครับมีขวดพลาสติกมีสำลีนะครับมีอะไรอีกมีทรายนะครับมีกรวดเล็กกรวดใหญ่แล้วก็มีถ่านครับและสำคัญอย่าลืมเตรียมน้ำไว้สำหรับการทดสอบด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกผู้ช่วยหยิบ น้ำให้คุณครูหน่อย นะ คุณครูมีผู้ช่วยนะคุณครูมีผู้ช่วย หยิบน้ำเด็กๆดูน้ำในแก้วของครูซิ น่าดื่มไหมลูก มีใครอยากชิมไหมลูก
อร่อยมากครับ
อร่อยนะ
น่าอร่อย
มีกลิ่นแพลงก์ตอนมันจะมีกลิ่นของ เชื้อโรคแล้วก็สารเคมีนะซึ่งนักเรียนหลายคนอาจจะชอบนะครับแต่คุณครูไม่กินหรอกลูกที่บ้านครูจะดื่มน้ำแร่นะเด็กๆปิดไมค์
ว้าวแค่ชื่อก็น่ากินแล้ว
นะอันนี้เขาเรียกอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เราเรียนไปแล้วนะวิชาทักษะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก แท่งอะไร
ตลอด
ประหลอด โอ้โห แท่งประหลอดแม่คุณลุนช่องอันนี้ไม่ใช่ประหลอดลูกอันนี้คือแท่งแก้วคนสาร นะนี่คือแท่งแก้วคนสารครับทำไมต้องเอามาคนละครูคุณครูอยากให้มัน ขุ่นๆไว้ก่อนคราวนี้เด็กๆลูก ในการแยกในการกรองคืออะไรเด็กๆต้องเข้าใจความหมายของการกรองก่อนการกรองนะครับคือการแยกสารเนื้อผสม ฟังดีๆนะคำว่าสารเนื้อผสมคือสารที่ผสมกันตั้งแต่2ชิ้นขึ้นไปแต่รวมเป็นเนื้อเดียวกันไหม มันรวมเป็นเนื้อเดียวกันไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกัน เราเรียกว่าสารผสมซึ่งสารผสมนะครับ ที่เราจะแยกเป็นสารผสมที่มีส่วนประกอบของของแข็ง ผสมอยู่ในของเหลวนะเช่นเศษฝุ่นเศษดินซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งผสมอยู่ในน้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวถูกต้องไหม นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะแยก นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะแยกนะคราวนี้ ในเศษดินเศษผงพวกนี้มันก็จะมีลักษณะของสารที่มันลอยอยู่เราเรียกลักษณะแบบนี้คือสารแขวนลอย นะครับในการกรองเราไม่สามารถกรองสารประเภทสารละลายได้ เด็กๆเข้าใจคำว่าสารละลายไหม สารละลายคือมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วลูกเราไม่สามารถแยกยกตัวอย่างเช่นเกลือผสมอยู่ในน้ำเป็นน้ำเกลือเด็กๆจะใช้วิธีการกรองในการกรองน้ำเกลือไม่ได้เพราะน้ำเกลือมันคือสารละลายที่เกลือละลายเข้าไปรวมกับน้ำแล้ว นะครับฉะนั้นสิ่งที่หนูจะแยกได้ด้วยกระบวนการกรองคือของแข็งผสมกับของเหลวและไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันเราเรียกสารแขวนลอยซึ่งเป็นสารเนื้อผสมคราวนี้คุณครูมีตัวอย่างสารแขวนลอยอีกหนึ่งประเภทนะครับมีตัวอย่างสารแขวนลอยอีกหนึ่งประเภทนะครับนะ อันนี้ครับ เราเรียกสิ่งนี้น้ำสีแดงๆส้มๆเนี่ยคือน้ำปูนครับ น้ำผสมกับปูนแดงปูนแดงก็คือปูนที่เขาเอามาทำน้ำปูนใสเพื่อเอาไปแช่ในพวกผลไม้แช่ผักเพื่อจะเอาไปเชื่อมครับให้มันกรอบนะครับหรือว่าคนแก่เขาก็จะใช้ปูนแดงนี่แหละครับในการเคี้ยวหมากรู้จักเคี้ยวหมากไหมลูก หมากพลูเคี้ยวหมากคนแก่คนสมัยโบราณเนาะเขาเคี้ยวหมากให้ฟันดำเพื่อให้ฟันเขาแข็งแรงอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณเนาะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นี่คุณครูซื้อมาถุงละ10 บาทในถุงละ10 บาทนะครับ นะผสม1ช้อนลงไปในน้ำ นะ1ช้อนลงไปในน้ำเด็กๆสังเกตไหมมันเกิดอะไรจริงๆอ่ะตอนผสมมันไม่เป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าอันนี้คุณครูทิ้งไว้ข้ามคืนละ ปูนมันอยู่ข้างล่างอะครู ถูกไหมปูนมันอยู่ข้างล่างน้ำมันอยู่ข้างบนมันแยกชั้นกันอยู่จริงๆตอนคุณครูผสมครั้งแรกสีมันเป็นแบบนี้ลูก มันจะเป็นสีลักษณะสีแดงอมชมพูขุ่นๆแบบนี้เราเรียกว่าสีแดงอิฐไม่ใช่ขอโทษทีเราเรียกว่าสีแดงปูนนะครับคนโบราณเรียกว่าสีแดงปูนจริงๆเวลาผสมกันมันจะขุ่นๆแบบนี้ครับแต่พอคุณครูตั้งทิ้งไว้มันเกิดกระบวนการที่แยกชั้นระหว่างปูนกับน้ำเราเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรลูกการอะไรครับ ติ๊กตอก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 การอะไรจ้า
การ
การอะไรลูกเนี่ย
การ
ตั้งทิ้งไว้เสร็จแล้ว ปูนที่มันเป็นของแข็งมันหนักๆมันก็ตกไปอยู่ข้างล่างและน้ำ
ตกตะกอนครับตกตะกอน
ใครตอบใครตอบ
สหรัฐครับ
ใครนะสาว
เอ้ยสหรัฐครับ
เป็น
สหรัฐครับ
สหรัฐตอบเก่งมากเขาเรียกว่าการตกตะกอนครับ เนาะซึ่งการตกตะกอนสามารถแยกของแข็งออกจากของเหลวได้เหมือนกันแต่ถามหน่อยลูกคนโบราณเวลาเจอน้ำขุ่นๆแบบนี้นะเขาก็จะใช้สารส้มมาแกว่ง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 นะครับแล้วก็ตะกอนมันก็จะนอนก้นลงไปถามว่าแล้วถ้าเราเอาขันหรือเอาช้อนไปตักตะกอนนั้น น้ำจะขุ่นเหมือนเดิมไหมลูก ตะกอนมันก็ลอยมาตามน้ำเนาะมันก็ขุ่นเหมือนเดิมฉะนั้นกระบวนการใช้สารส้มมันทำให้น้ำตกตะกอนได้ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝุ่นละอองมันก็ ลอยขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับมันไม่สามารถกรองได้ 100% ฉะนั้นการกรองน้ำจึงมีมาตั้งนานแล้วลูกมีมาตั้งแต่สมัยหลายเป็นร้อยปีแล้วนะครับเป็นการบำบัดเป็นการเอาน้ำจากคลองมากรองเพื่อให้ได้น้ำสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับคนสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้น้ำในการบริโภคการบริโภคคือการกินเข้าไปเป็นน้ำฝนนะครับน้ำฝนคือน้ำในการบริโภคนะครับส่วนน้ำคลองน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆเขาจะใช้ในการอุปโภคการอุปโภคคือใช้ภายนอกร่างกายเนาะแต่ว่าการกรองก็นำมาซึ่งทำให้น้ำมันสะอาดยิ่งขึ้นเมื่อน้ำมันสะอาดยิ่งขึ้นเป็นไงลูกคนก็กล้าใช้น้ำสุขภาพคนเราก็ดีขึ้นทุกวันนี้เราใช้น้ำกรองกันอยู่หนูรู้ไหมน้ำกรองที่เราใช้อยู่ก็คือน้ำประปาน้ำประปาคือน้ำกรองที่เราใช้อยู่แม้กระทั่งน้ำดื่มที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นน้ำจากกระบวนการกรองนั่นเอง ฉะนั้นเรามาทำเครื่องกรองน้ำกันเถอะพร้อมยังพร้อมแล้วเปิดกล้องไหนขอดูเด็กๆเซ ขอดูเด็กๆเซทำไปพร้อมๆครูนะ
เออครูครับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ต้องเปิดกล้องด้วยปะครับ
ไม่มีอุปกรณ์ก็เปิดกล้องเป็นการทำโทษ เป็นการทำโทษเปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมานะ พร้อมนะพร้อมแล้วเราทำกันเลยครับ ก่อนอื่นหนูตัดขวดนะเด็กๆตัดขวดหรือยังลูก บอกครูด้วยลูก
ตัดแล้วครับ
ตัด โอเคตัดแล้วมีใคร
ตัดแล้วค่ะ
ยังไม่ตัดไหม
ของโป๊
ตัดแล้วนะหนูอย่าเพิ่งเปิดฝานะลูกเดี๋ยวฝุ่นมันไหลลงไปพร้อมแล้วนะเรามาทำการทดลองกันเลยนะครับก่อนอื่นเด็กๆจะต้องใส่อะไรก่อน คลิปวิดีโอที่เราดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใส่
ดีหรือไม่ของดี
สำลีของเรานะครับใส่สำลีลงไปเลยครับเด็กๆคราวนี้สำลีหนูใส่เยอะๆไปเลยนะใส่สักเกือบครึ่งนึงไปเลยอะทำไมต้องใส่เยอะละครูเพราะสำลีมันกรองละเอียดถูกไหมลูกสำลีมันจะกรองละเอียดฉีกๆหน่อยก็ดีนะครับฉีกๆให้มันแบบ เป็นนี่จะได้ไม่มีช่องว่างเนาะฉีกๆลงไป โอเคใส่ลงไปเลยลูกใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปสักเกือบครึ่งเลยอ่ะเกือบครึ่งขวด ครูขาแล้วหนูต้องกดให้มันแน่นไหมคะกดให้แน่นด้วยนะครับใช้ปากกาใช้อุปกรณ์ของเราค่อยๆดันเข้าไป นะ
ของโป๊
นี่คุณครูก็ใส่สำลีนะครับ ครูรู้สึกว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เครื่องของป.6/5 เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ เครื่องกรองที่ดีที่สุดนะครับที่คุณครูทำในตลอดสัปดาห์นี้เลยนะ เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่า Kru-BON ใส่สำลีหมดถุงเลยนะครับเพราะว่ามันหมดแล้วพอดีนะ เป็นห้องสุดท้ายที่สอนเรื่องนี้พอดีนะครับใส่ลงไปแล้วก็ลองกดนะกดให้มันแน่นๆนี่ลักษณะแบบนี้ใส่ลงไปนะ คุณครูใส่ลงไปแล้วคุณครูก็กดลงไปนี่กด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  ใส่ให้หมดเลยดีกว่าคุณครูเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวใส่ให้หมดนะครับ เสร็จยังเสร็จแล้วบอกด้วย
เหรอครับ
ไปแล้วครับ
โอเค
ยังครับ
ยังรอ ครูเป็นคนใจเย็นครูไม่ใช่คนใจร้อน ครูบอกว่าครูใจเย็นไง
โอเคครับ
สำหรับใครนะลูกที่อุปกรณ์วันนี้ไม่ครบนะหนูก็ลองไปทำเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับทำกับคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะเป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวทำกับผู้ปกครองทำกับน้องทำกับพี่นะครับเป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะลูกนะ สำคัญตรงนี้อะครูผมต้องถ่ายรูปส่งครูนี่แหละครู มีใครอยากถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งครูก็ได้นะคุณครูก็ยินดีเดี๋ยวคุณครูจะเอาคลิปวิดีโอหนูไปตัดต่อแล้วก็เอาไปโชว์นะครับในเพจ Facebook กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะแล้วก็เพจ Facebook ของโรงเรียนนะครับ พร้อมยังเสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ไหนของสหรัฐไหนโชว์ซิไหนของใครเสร็จแล้วบ้างโชว์ซิ
ครับ
นี่ถ้าวิดีโอผ่านไปแล้วมันตัดอะครับเด็กๆครับถ้ามันตัดไปหนูก็กดเข้าใหม่อีกรอบนึงนะโอ้เยอะแยะเลย ดีมากดีมากไหนโชว์ซิคุณครูขอดูหน่อย โชว์ขึ้นมาโอ้โห นะแค่ชั้นเดียวยังนานขนาดนี้เลยครูไปต่อชั้นที่สองใส่อะไรดีครูใส่ถ่านละกันครับชั้นที่สองชั้นนี้ใส่ถ่านใครตอบคุณครูได้บ้างว่าถ่านไม้นี่ช่วยอะไร ช่วยอะไรลูก
ช่วยดูดกลิ่นแล้วครูครับพูดกลิ่นครับ
ดูดกลิ่นค่ะ
ช่วยในการ ดูดซับกลิ่นลูกนะคนเขาก็เลยเอาถ่านไม้เนี่ยไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ คุณครูมีเรื่องเล่าตลกตลกให้ฟัง นะครับมี เพื่อนครูคนหนึ่งนะครับนะเพื่อนครูเพื่อนมาสมัยมัธยมเธอเนี่ยถ่านครูก้อนเท่านี้ เศษถ่านใส่ เพื่อนครูสมัยมัธยมมันไปอ่านหนังสือเขาไม่ใช่มันขอโทษทีลูกเขาไปอ่านหนังสือเจอว่าการนำถ่านไปแช่ไว้ในตู้เย็นจะช่วยดูดซับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ นะครับเพื่อนครูก็เลยรีบไปเซเว่นอีเลฟเว่นพาให้ครูพาไปเซเว่นอีเลฟเว่นไปซื้อถ่านครูก็งงว่าไปซื้อถ่านอะไร ไปซื้อถ่านไฟฉายครับ ถามว่าถ่านไฟฉายมันจะช่วยดับกลิ่นไหมเนี่ยนะลูกนะ
อู้ตลกจังเลยครับครู
โอ้ ขำขนาดนี้ครูก็ดีใจนะลูกนะ ใส่เสร็จแล้วถ่าน นะใส่ถ่านแล้วใส่เสร็จยังครับมันเลอะนะมันเลอะก็หาผ้าเช็ดด้วยนะครับมือเราจะได้ไม่
เสร็จแล้วครับ
โอเคใส่ถ่านเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่ม ระดับต่อไปก็คือใส่อะไรลูก อันนี้เขาเรียกอะไร
ทรายครับ
ทรายบางคนอ่านว่าทราย ใครก็อ่านว่าทรายคือ ทรายสะกดยังไงทอทหารรอเรือสระอายอยักษ์ใช่ไหม อ้าวเทลงไป
ไม่แพ้ครับ
อะไรนะครับ
ตอบ
เทแล้วอย่าลืมเคาะด้วยนะทรายมันจะได้ไปอยู่ในชั้นของ แทรกบริเวณทรายจะได้ไม่มีทรายจะได้แทรกไปตามฐานจะได้ไม่มีช่องว่างนะครับเคาะเคาะอย่าให้มีช่องว่างลูก เคาะตามจังหวะเพลงเนี่ยแหละ หนึ่งสองสาม เสร็จยัง เสร็จแล้วนะ พร้อมแล้วไปต่อชั้นต่อไปให้ทายว่าคุณครูจะใส่อะไร ก็ใส่กรวดลงไปเนาะนะเราก็ค่อยๆใส่ตามขนาดนะครับนะใส่ตามขนาดจากเล็กไปหาใหญ่นะลูกนะใส่ลงไปเลยนะครับคุณครูใส่กรวดคุณครูจะใส่หลายชั้นหน่อยครูจะใส่เยอะหน่อยนะลูกเพราะว่า คุณครูไม่มีกรวดใหญ่นะ เคาะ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 ให้แน่นๆเคาะให้แน่นๆเคาะให้แน่นๆจะได้ไม่มีช่องว่าง นะเศษฝุ่นจะได้ไม่ลงไปเคาะเคาะเคาะตบตบตบ แล้วก็ชั้นบนสุดเป็นกรวดที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วแต่ขนาดของหนูนะแล้วแต่ขนาดของนักเรียนว่ากรวดใหญ่ของนักเรียนขนาดไหนใครมีกรวดใหญ่ขนาดใหญ่กว่านี้หนูก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับเนาะโอเคของครูเสร็จเรียบร้อยแล้วขอรับครับผม นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเด็กๆเป็นไงของหนูเสร็จยังลูก นี่ของครูเสร็จแล้วเนี่ยครูบอกแล้วว่าเนี่ยโอ้ยหน้าตาดีจังเลยเธอดู ทำดีเหมือนหน้าตาของครูเลยลูก มันดูดีมากเลย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับไหนโชว์สิโชว์
เสร็จแล้วครับ
เทน้ำเลยไหมครูเออเดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งใส่สิโชว์ก่อนเลยเฮ้ยไม่คิดจะให้ครู capture หน้าจอหน่อยเหรอลูก
นี่ครับ
โชว์ขึ้นมาให้คุณครูได้ capture หน้าจอหน่อยให้
นี่ครับ ของโป๊
capture หน้าจอหน่อย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะยิ้มด้วยนะ ยิ้มด้วยนะแป๊บนึงครูหาปุ่ม capture ก่อน
ยิ้มทำไมครับครู
ยิ้มด้วย
เดี๋ยวนะ
พร้อม พร้อมหนึ่ง
เอาแล้วปิดจุกทำไมล่ะครับ
สอง แหมแล้วคนไม่เปิดกล้องคนไม่ได้ทำก็ต้องเปิดกล้องให้ครูเห็นหน้าด้วยหนึ่ง นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสอง
เดี๋ยวค่อยเปิด
สามสี่ capture อ้าวกดผิด เดี๋ยวกดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
โอ้โห
หนึ่ง สองสามสี่ห้า อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยครับ
เทน้ำเลยเหรอครูน้ำสกปรกอ่ะ
น้ำขุ่นหนูก่อนอื่นหนูต้องทำน้ำให้มันขุ่นๆก่อนนะก่อนจะเทอ่ะแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องเทหมดนะลูกเทครูครับผมเอาน้ำกินในตู้เย็นมาเทได้ไหมครับน้ำกินในตู้เย็นหนูจะเอามากรองไม่ได้นะลูกเอาน้ำที่มันสกปรกมีเศษเห็นไหมคุณครูมีเศษฝุ่นลอยอยู่โอ๊ยสกปรกจังเลยไม่กล้าดื่มเลยเนี่ยนะแล้วก็คุณหญิงก็ใช้ให้นางลำเจียกน้ำลำเจียกเอาเองเอาน้ำไปกรองจากเครื่องกรองน้ำซิที่เองทำไว้นะครับลำเจียกก็เอาน้ำไปกรองมาลำเจียกกรองน้ำกันเถอะอย่าลืมเปิดฝา
กรองเสร็จนี่กินได้เลยปะครับหรือว่าต้องเอาไปต้มต่อก่อน
อ๋ออย่าเลยลูก อย่าเลยลูกแบคทีอันนี้ครูเชื่อว่ามันคงกรองแบคทีเรียไม่ได้หรอกนะครับ นะเต็มที่ก็ได้แค่เศษฝุ่นนะครับ อย่าลืมเปิดฝาด้วยนะลูกนะครูขา
เดี๋ยว
หนูกรองเป็นชั่วโมงแล้วค่ะหนูนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วไม่เห็นน้ำไหลออกเลย
ปลากับ
ฝาไม่เปิดเนาะอ่ะเทไปแล้วไม่ต้องเทหมดนะลูกเราจะได้เหลือไว้เปรียบเทียบ นะเทไปโอ้ยอุ้ยของครูมีไอขึ้นมาด้วยหนูเห็นไหมเมื่อกี้มีควันขึ้นมาด้วย นี่ของครูมีควันขึ้นมาด้วยครูขาไม่ใช่ควันค่ะอันนั้นคือฝุ่นค่ะครู
ออกมาด้วยเลยครู
อ่ะมันจะค่อยๆไหลลงนะเด็กๆคราวนี้บางทีเวลาเทบางคนบอกว่าครูครับทำไมน้ำมันขุ่นกว่าเดิมมีไหมมีใครบอกน้ำตัวเองขุ่นกว่าเดิมไหม มีไหมของใครน้ำขุ่นกว่าเดิมไหมการที่น้ำขุ่นกว่าเดิม
ครูใส่ขึ้น
บางคนน้ำขุ่นกว่าเดิมเพราะอะไรในทรายมันมีดินสกปรกอยู่ให้หนูเอาน้ำจากที่หนูเทรอบแรก มาเทอีกรอบหนึ่งนะลูก
ผมไปล้างทรายมาแล้วครู
ทำไมมันไม่ลงอ่ะครู
น้ำไม่พอลูกใส่น้ำลงไปอีก
มันกำลังไหล ของเราก็ไหลช้าของเราก็ไหลช้า
อ๋อ
นี่มันจะไหลช้าๆเพราะว่ามันจะค่อยๆผ่านชั้นหินนี่อุ้ยนี่น้ำของครูอุ้ยเธอน้ำของครูใสแจ๋วเลยลูกเธอดูสิ ใสกว่าหน้าครูอีก
เฮ้ยหนูก็ใส หนูก็ใส
น้ำใสกว่าหน้าอีกไหนโชว์มาซิของใครน้ำใสบ้างอ่ะคุณครูจะตรวจแล้วนะ
พอเลยครับ ผมใส่ครับ
ไหนจะดูของใครน้ำใสบ้างโชว์
ใส
ใสไหม
นึงครับมันยังไม่หมดเลย
นาราพัฒน์น้ำใสมากเลยอะลูกโอ้ ดีมากดีมาก ของใครยังไม่ใสกรองซ้ำนะครับกรองซ้ำกรองซ้ำยิ่งกรองซ้ำมันจะยิ่งใสขึ้นนะครับ
ของผม ครูนี่ของผมครับ
ของหนูใส่แจ๋วเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดของบารมีใสแจ๋วเลย มีประสิทธิภาพเลย ของวชิรยาก็ใสเลยนะลูก
ครู นี่ของผมครับนี่ของผมครับนี่
โอ้ยของพัชรพลใสมากเลยลูก
สำลีมันออกมานึงด้วยครูเนี่ย
<laughs> สำลีหลุดนะเห็นไหมเป็นก้อนหลุดออกมาเลย คุณครูแจ้งแล้วนะครับว่ามันกรองได้เฉพาะสารที่เป็นสารแขวนลอยมันไม่สามารถกรองสารประเภทสารละลายได้นะครับเผื่อบางคนแบบเฮ้ยเรากรองน้ำโค้กดีไหมเอาน้ำโค้กมากรองเนี้ย
ครูเดี๋ยวผมปิดฝานะ
เนาะแยกน้ำตาลออกจากน้ำโค้กได้ไหมลูกแบบนี้แยกไม่ได้นะครับเราไม่สามารถแยกน้ำตาลออกจากน้ำโค้กได้นะครับต้องเป็นน้ำผสม นี่คือผลงานของ Kru-BON นะครับ เนาะนี่คือผลงาน นะนี่เห็นไหมมีใครจะซื้อต่อครูไหมลูกครูเปิดประมูลที่ราคา50 สตางค์ลูก
ไม่ครับไม่ครับไม่เป็นไรครับเกรงใจครับ
เหรอไม่ได้เหรอโอ้โห
ครูแต่ผมไม่เหลือน้ำที่เอามาทำการทดลองอ่ะ
ไปเอาใหม่ที่ลูกไปทำใหม่ไปทำใหม่เดี๋ยวค่อยไปหาน้ำ
อ้าว
คลองหรือน้ำที่หนูต้องการทดลองหรือน้ำสกปรกมาเพิ่มแล้วลองทำการทดลองเพิ่มเรื่อยๆนะครับนี่แหละ
ส้วมได้ไหมครู
ผลงานนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำเพิ่มลูกถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครบอกว่ามีครูขาเครื่องของหนูไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเลยหนูทำยังไงดีคะหนูอาจจะเททรายหรือเทกรวดไปเพิ่มด้านบนก็ได้นะครับเทไปเพิ่มก็ได้อันนี้คือผลงานเครื่องกรองน้ำ DIY นะครับทำเป็นเครื่องกรองน้ำที่ ได้จากวัสดุรอบๆตัวเรานะเป็นเครื่องกรองน้ำจากวัสดุรอบๆตัวเรา สามารถกรองน้ำได้จริงนะครับแต่น้ำที่ใช้แนะนำว่าอย่าเอาไปใช้จริงเลยเป็นแค่การทดลองก็พอนะลูกนะ บางคนบอกเดี๋ยวผมเอาไปชงผมไปชงกาแฟให้พ่อดื่มได้ไหมพ่อจะได้เกิดความภาคภูมิใจกับผม บอกแล้วนะครับมันอาจจะกรองแบคทีเรียไม่ได้นะครับแต่นี่เป็นเรื่องของ
มันใส่แล้วครูแต่มันยังไม่ขึ้นอ่ะ
การกรอง นะลูกนะนี่คือเรื่องของการกรองนะลูกนะ อ่ะกลับมาเห็นหน้าคุณครูดีกว่านะสลับกล้องนับ1 2 3ปิ้ง กลับมาแล้วเย่ นะครับเป็นไงบ้างของใครประสบความสำเร็จส่งสติกเกอร์หัวใจไหมครูดูสิ
นี่ครูของผมก็ยังดำอยู่เลยอะครูนี่ไงดำอยู่เลย
ป่งโป้ง ของผมครับป่งโป้ง
ส่งสติกเกอร์หัวใจ
ผมมันไม่ไปไหนอะผมพยายามกองอยู่
เนี่ยครูมันดำอยู่เลย
เนาะไหนของอันนั้นเป๊ปซี่นะครับวีรวิทย์อันนั้นเป๊ปซี่ลูกใจเย็นๆพวกคุณ อ่ะ คราวนี้ข้อจำกัดของเครื่องกรองน้ำของเรามันจำกัดอะไรบ้างหนึ่งเลยถ้าเศษฝุ่น ละอองหรือว่าเศษสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำของเรามันมีขนาดเล็ก เล็กกว่ารูของสำลีเล็กกว่ารูของสำลีมันไม่อาจจะกรองได้ มันจะกรองไม่ได้ อนุภาคเล็กมากมันจะไหลผ่านรูพุนของสำลีช่องว่างของทราย นะครับฉะนั้นสิ่งนี้เขาก็จะกรองคนสมัยโบราณเขาใช้วิธีการกรองแบบนี้นะครับกรองน้ำจากแม่น้ำลำคลองให้ใสขึ้นแบบนี้แล้วเขาจะเอาน้ำส่วนนี้ครับไปเพื่อใช้ในการอาจจะล้างจานซักผ้าเอาไปถูบ้าน อาบน้ำ
เอาไปกินได้ไหมครู
อย่างที่คุณครูบอกนะครับว่าน้ำที่เขาใช้ในการกรองเขาจะเอาไปใช้ในการอุปโภคนะการอุปโภคก็คือเช่นเอาไป อาบน้ำถูบ้านล้างจานซักผ้าแต่เขาจะไม่ได้เอามาบริโภคเพราะน้ำที่เขาใช้ในการบริโภคคือน้ำฝนนี่คนโบราณนะปัจจุบันนี้ครับกระบวนการกรองแบบนี้เขาถ้าเป็นน้ำประปาเขาก็คงไม่ใช้หินใช้กรวดแบบนี้ละแต่เขาจะใช้วัสดุหรือว่าใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นในการกรองนะครับเพื่อให้ได้น้ำที่ใสสะอาดแบบ 100% คราวนี้ในการทำน้ำประปาครับเขาไม่ได้ใช้แค่การกรองอย่างเดียวกระบวนการในการทำน้ำประปาเขาจะเอาน้ำจากกระบวนการกรองนี้เข้าไปเก็บไว้ที่ถังฆ่าเชื้อแล้วเขาจะฆ่าเชื้อด้วย2กระบวนการ1กระบวนการฆ่าเชื้อด้วย UV นะครับด้วยแสงอัลตราไวโอเลตแล้วก็มีการฆ่าเชื้อด้วยสารเคมีแล้วก็จะเติมกลิ่น นะก็จะเติมกลิ่นนะครับแล้วก็ใช้สารเคมีทำให้น้ำใสขึ้นหนึ่งในนั้นก็จะมีคลอรีนใช่ไหมคลอรีนจะช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆแล้วเขาก็จะสูบน้ำขึ้นไปอยู่บนท่อสูงๆไปอยู่บนถังพักน้ำสูงๆเสร็จแล้วด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกมันก็จะดันน้ำดึงให้น้ำมวลของน้ำที่อยู่ในถังพักไหลตามแรงโน้มถ่วงไปตามท่อส่งไปที่บ้านของผู้ใช้น้ำนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่คือกระบวนการน้ำประปา เนาะเริ่มยังไงนะประปาเริ่มยังไงนะดูดน้ำจากแหล่งน้ำนะครับดูดน้ำจากแหล่งน้ำนะ ไปไว้ที่บ่อพักเขาจะเอาไปไว้ที่บ่อพักให้มันเกิดกระบวนการตกตะกอนก็คืออาจจะมีเศษหินเศษดินใหญ่ๆให้มันตกตะกอนเองก่อน ตกตะกอนเสร็จเขาค่อยดูดน้ำที่อยู่ด้านบนของการตกตะกอนไปกรองนะครับเด็กๆดู นะเด็กๆสังเกตโหลอันนี้น้ำปูนแดงนะครับสังเกตโหลน้ำปูนแดงลูก มันแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยไหม มันมีลักษณะอย่างไรแล้วตอนนี้มีลักษณะแบบไหนลูก
สีแดงๆขุ่นๆครับ
สีข้นอ่อน
สีแดงๆขุ่นๆแต่ว่าด้านล่างมันเป็นยังไงด้านล่างสีมันจะยังไงกว่า
เข้ม
มีตะกอนนี่
ข้างล่างแดงเข้ม
ถ้าแบบนี้หนูอาจจะมองไม่ชัดเจนแบบนี้ดีกว่าเน่ ชัดเจนไหมไฟครูก็เพิ่ง
มีตะกอน
ไฟครูมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละลูก มันมีตะกอนเริ่มตกตะกอนแล้วก็น้ำฝั่งนี้เริ่มใสขึ้นถูกต้องไหม ถูกต้องไหมลูกนี่แหละเขาเรียกกระบวนการ
โอ้โหสุดยอด
ตกตะกอนกระบวนการตกตะกอนเอากดผิดอัน นี่เขาเรียกกระบวนการตกตะกอน กระบวนการตกตะกอนนะครับเด็กๆเป็นไงลูก เข้าใจไหมเข้าใจไหมวิธีการกรองน้ำเข้าใจหรือยัง
ครับครับครับ
<laughs> ภารกิจงานเด็กๆฟังที่รักของครูภารกิจงานที่เด็กๆจะต้องทำหลังจากนี้เด็กๆถ่ายรูปนะครับเป็นภารกิจที่ยากมากครูมอบหมายมีวีรวิทย์ นะครับเป็นคนไปสร้างอัลบั้มในกลุ่มไลน์วิทยาศาสตร์ของเรา นะเข้าใจไหมลูกสร้างอัลบั้มชื่ออัลบั้มว่าเครื่องกรองน้ำ
ครับ
DIY ตัว D ตัว I ตัว Y
DIY
และเด็กๆครับใครที่ทำเครื่องกรองน้ำเสร็จแล้วให้หนู โชว์ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทำการทำสิ่งที่ยากที่สุดครับ เซลฟี่คู่กับเครื่องกรองน้ำของเรา
โอ้โหสุดยอด
2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 1 นิ้วนะครู
อ๋อหนึ่งนิ้ว
ว่าครูต้องพบแพทย์ด่วนแล้วแหละนะถ่ายรูปคู่กับมันโอ้ยไม่ใช่กับมันต้องขอโทษทีถ่ายรูปคู่กับเครื่องกรอง
ครูครับครูครับ
ครับ
ต้องเวลาถ่ายรูปลงอัลบั้มกลุ่มต้องถ่ายเปรียบเทียบน้ำที่กรองแล้วกับยังไม่ได้กรองใช่ไหมครับ
ถ้าเปรียบเทียบแบบนั้นได้ก็ยิ่งดีลูกนะเปรียบเทียบได้ก็ยิ่งดีถ่ายมาถ่ายในรูปแบบไหนก็ได้ที่ให้เห็นใบหน้าน่ารักน่ารักของเธอแล้วก็เห็นเครื่องกรองน้ำของเราใครที่ยังไม่ได้ทำวันนี้คุณครูครับผมมีแค่ขวดน้ำทำยังไงดี ครูให้เวลาตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้เลยแต่รีบทำก็ดีลูกมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ถ่ายรูปเสร็จเอาลงอัลบั้มที่เด็กชายวีรวิทย์
ครับครับ
นะครับที่เด็กชายวีรวิทย์ของเราจะไปสร้างไว้คุณครูมีพยานเป็นคลิปวิดีโอว่าเด็กชายวีรวิทย์รับปากแล้ว เอาไปลงไว้อย่าลืมเขียนชื่อนะหนูเขียนชื่อกับชื่อชั้นเลขที่ไว้ใต้ภาพให้เรียบร้อยด้วยตัวอักษรที่ครูอ่านออกด้วยนะลูกนะ นะครับ อ่ะโอเคมีใครมีคำถามไหม มีใครมีคำถามไหมคุณครูจะปิดช่วงนี้ละ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคครับไม่มีคำถามแล้ว ขอบคุณเด็กๆมากครับหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะครับในเรื่องของการกรองน้ำอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวเรามีวิดีโอนะครับต่อเนื่องอีกอันนึงคุณครูมีวิดีโอสรุปนะครับองค์ความรู้เรื่องของการแยกสารผสม นะการแยกสารผสมเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูดูคลิปวิดีโอสำหรับเด็กที่เรียนย้อนหลังใครที่เรียนย้อนหลังอย่าลืมดูคลิปวิดีโอที่2ด้วยนะครับ นะโอเคนะครับสำหรับช่วงแรกนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะอาทิตย์หน้าจะทำการทดลองนะครูบอกก่อนเลยว่าครูจะให้หนูทำน้ำปูนแดงนี่แหละ ให้หนูไปซื้อปูนแดงเตรียมไว้นะครับอาทิตย์หน้านะครับจะได้ทำการทดลองอันนี้นะลูกนะ โอเคนะครับ ปิดช่วงแล้วนะบ๊ายบาย